ยางเก่า อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ คันนี้เลยกระบะยกสูงในราคาไม่ถึง 300,000 MG ปี 20 ไมล์แค่หมื่นโล ราคาออกห้างมา 549,000 แต่วันนี้ไม่ขาย จะขาย 299,000 มาดูว่าตัวรถมีอะไรดี อย่างที่บอกไปอ่ะคันนี้ ยางมันเก่าแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะ แล้วก็นี่เลยมาดูตัวรถ ประตูเปิดแบบตู้กับข้าวนะคันนี้เปิดง่ายปิดง่ายแล้วก็ขึ้นลงสบายไม่ลำบาก คันนี้นะคะเป็น MG กระบะแคปเนาะด้านหลังนั่งได้แบบนี้เลย ตัวด้านหลังนะคะ ไม่แคบนะ ตัวเล็กๆประมาณนี้สามารถนั่งได้พิงได้ เก็บของได้แบบประหยัดประหยัดเลยคันนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว เกียร์ manual นะ เป็น manual 6 speed นะคะคันนี้มีมาให้ด้วยกันนะคะถึง 2 โหมดนะคะ คันนี้จะมีโหมด Eco นะคะ ก็คือเป็นโหมดประหยัดน้ำมัน แล้วก็จะมีตัวโหมด Power มาให้ด้วยที่เพิ่มความเร็วนะคะ ถึงว่าคันนี้มันจะเป็นรองท็อปนะ แต่ว่าออปชันมันก็ไม่แพ้กับตัวท็อปไปสักเท่าไหร่นะ คันนี้เป็นตัวกระบะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังว่ามันขนของได้เยอะ อันนี้นะ สามารถขนตู้เย็น ตู้เสื้อผ้าขนได้หมดนะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นกระบะ อันนี้ราคาเพียง 299,000 แต่ว่าขนของได้เป็นกระบะยกสูง ขึ้นเขาลงเขาได้ ผ่อนเพียง 5,000 นะคันนี้เอาไปเลย 84 งวดผ่อนสบายๆ ดอกเบี้ยก็ดูถูก แต่ต้องมาจากคลิปนี้นะ ถ้ามาจากคลิปอื่นหรือว่ามาหน้าร้านไม่ได้นะ ดอกเบี้ยกระเลทผ่อนเท่านี้ แถมได้ออปชั่นกับราคาเท่านี้อีก ใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 09455945 ติดต่อกระแตโดยตรงนะ